พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่14ตอนตระเตรียมปล้นชิง กองเรือหยุดแวะที่ปากอ่าวกวางเจา2 วัน จากนั้นออกเดินทางจุดต่อไปเป็นเมืองจันเฉิง กองเรือต้าหมิงหยุดที่เมืองจันเฉิงนานกว่า เนื่องเพราะการศึกที่แคว้นอนัมเพิ่งสงบลง ดังนั้นการปลอบขวัญเมืองจันเฉิง มีส่วนช่วยต่อการปกครองแคว้นอนัม หลังจากนั้นพวกมันไปถึงตาจาวา ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นหมู่เกาะชวาประเทศอินโดนีเซีย หยุดแวะอยู่ที่นั้นก็มาถึงม่านลาเจียหรือมะละกา ตอนนั้นม่านลาเจียยังไม่เป็นประเทศเอกราช แต่ว่างูไร้หัวเดินไม่ได้นกไร้ปีกบินไม่ขึ้นผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี้เมื่อมีกิจกรรมอันใดต้องการผู้นำคนหนึ่งผู้ที่พอสร้างอิทธิพลมีขุมกำลังมากที่สุดเรียกว่าไปลีมี่ซูลา ซึ่งหมายถึงเจ้าชายปรเมศวร ผู้สืบเชื้อสายอาณาจักรศรีวิชัย ไปลีมี่สุลาปกครองม่านลาเจียสังกัดต่อเสียมหลอ หรือสยามทุกปีจะส่งเครื่องบรรณาการ ต่อเสียมหลอเป็นทองคำ40 ตำลึงทอง ครั้งก่อนที่เจิ้งเหอกลับจากซีหยาง ไปลีมี่ซูลาแสดงความจำนงยอมอ่อนน้อมต่อต้าหมิง ทั้งขอสนับสนุนจากต้าหมิงช่วยให้สลัดหลุดจากการควบคุมของเสียมหลอตั้งตัวเป็นเอกราชเจิ้งเหอพอกลับประเทศก็ถ่ายทอดเจตจำนงของไปลีมี่สุลาต่อยงเล่อฮ่องเต้ยงเล่อฮ่องเต้ก็ทรงตอบรับครั้งนี้เจิ้งเหอหยุดแวะที่ตาจาวาไม่นานหากแต่ตรงมายังม่านลาเจียจุดประสงค์เพื่ออ่านราชโองการของฮ่องเต้ต้าหมิงอวยยศมันเป็นอ๋องต้าหมิงให้การสนับสนุนไปลีมี่สุลาเพราะมีเจตนาลึกล้ำที่นี้เป็นปากอ่าวสำคัญของหนันหยางซึ่งหมายถึงท้องทะเลแถบมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดียต้าหมิงคิดแล่นเรือสู่ซีหยางไม่หยุดหย่อนซึ่งมีจุดถ่ายเทสินค้าที่หนันหยางสถานที่เลือกไว้คือม่านลาเจีย ม่านลาเจียตั้งอยู่ตรงกลางของต้าหมิงกับอินตู้อินเดีย เป็นช่องแคบที่เรือต้องแล่นผ่าน ที่นี้มีเกาะล้อมรอบ นับเป็นอ่าวธรรมชาติให้หลบพายุฝนกลางทะเลที่ดีที่สุด ขณะเดียวกันยังเป็นจุดกระจายเครื่องหอมเป็นจุดศูนย์รวมเครื่องเคลือบประเทศจีนกับสิ่งทอของอินตู้ ถือเป็นศูนย์กลางการค้าแห่งหนึ่งของอินตู้หยาง ซึ่งหมายถึงมหาสมุทรอินเดีย หากว่าสามารถเพาะสร้างขุมกำลังที่จงรักภักดีต่อต้าหมิงในที่นี้ เท่ากับว่าที่นี้จะเป็นฐานทัพพ้นทะเลแห่งหนึ่งของต้าหมิง กลองเรือต้าหมิงสามารถเพิ่มเติมอาหารน้ำดื่มและวัสดุไม้จากที่นี้ สำหรับมุ่งตะวันตกต่อไป ทั้งยังใช้ที่นี้เป็นศูนย์กระจายสินค้าไปทั่วทั้งหนันหยาง เจิ้งเหอได้รับการต้อนรับจากไปลีมี่ซูลา เมื่อเจิ้งเหอเป็นตัวแทนฮ่องเต้ต้าหมิง ประกาศสถาปนาประเทศม่านลาเจีย แต่งตั้งให้ไปลีมี่ซูลาเป็นราชาแห่งแคว้นม่านลาเจีย ทั้งพระราชทานตราตั้ง ภูษาพรและกลดสีเหลืองให้ ไปลีมี่สุลาถึงกับพลุ่งพล่านใจจนร่างสั่นระริก ม่านลาเจียมีพื้นที่เล็กเกินไป หากไม่มีประเทศใหญ่เช่นต้าหมิงหนุนหลัง มันยังไม่กล้าตั้งตนเป็นอ๋อง ยิ่งไม่กล้าสลัดหลุดจากการควบคุมของเสียมหลอ แต่ตอนนี้เมื่อมีราชองค์การของฮ่องเต้ต้าหมิง มันก็สามารถปฏิเสธการส่งเครื่องบรรณาการต่อเสียมหลอ ทั้งปฏิเสธการอยู่ภายใต้การควบคุมของเสียมหลอ และตั้งตนเป็นประเทศหนึ่งอย่างเต็มภาคภูมิ ความรู้สึกนี้คล้ายกับนักศึกษายากไร้ที่ถูกกดขี่ข่มเหงผู้หนึ่ง พลันได้รับพระราชทานภูษาแพรสายรัดหยก ทั้งกระบี่อาญาสิทธิ์เป็นผู้ตรวจการ8เขตปกครอง สร้างความยินดีแก่ไปลีมี่สุลา จนกรีดมือวาดเท้าขึ้นมา ไปลี่มี่สุลา จัดเลี้ยงต้อนรับขุนนางต้าหมิงอย่างเอิกกระเริก ทั้งขอให้เจิ้งเหอกับจางซีถง ซึ่งเป็นทูตที่มีอำนาจเต็มตัวกับผู้ช่วยทูตเขียนตัวหนังสือให้สร้างศาลบูชาเป็นที่ระลึก มีกิจกรรมเฉลิมฉลองการตั้งประกาศอย่างต่อเนื่อง เหล่าพ่อค้าที่ร่วมทางมากับกองเรือไม่ได้อยู่ว่าง พากันฮือขึ้นฝั่งกว้านซื้อสินค้าพื้นเมือง จัดซื้อเครื่องหอมท้องถิ่น พ่อค้าที่คิดอ่านมองการไกล เริ่มซื้อที่ดินปลูกบ้าน เปิดร้านค้าขาย ยังมีคนที่เปิดบ่อนพนันเหลาสุรา ซึ่งเป็นสถานบันเทิงต่างๆ ชาวจงหยวนได้รับสิทธิพิเศษในที่นี้ เหล่าสมุนบริวารของไปลีมี่สุลา ซึ่งเพิ่งได้รับแต่งตั้งขุนนางคอยตามก้นพวกมัน วิ่งเต้นรับใช้อำนวยความสะดวกให้กับพวกมันขอเพียงได้รับคำชมจากใต้เท้าต้าหมิงคำเดียวก็น่ายินดีกว่าตือโป๊ยก่ายรับประทานผลไม้วิเศษอีกราชสำนักหมิงก็ให้การสนับสนุนเหล่าพ่อค้า หากคิดควบคุมที่นี้เอาไว้ย่อมไม่เพียงพึ่งพากำลังรบอันกล้าแข็งกำลังรบไม่สามารถพิชิตใจผู้คน สมบัติพัสถานจึงสร้างความหวั่นไหวใจแก่ผู้คน หลังความเคลื่อนไหวของพ่อค้าต้าหมิงการค้าของหมู่เกาะหนันหยางกับตงหนันยาหรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ล้วนรวมอยู่ที่ม่านลาเจียอย่างรวดเร็วพ่อค้าชาวจีนควบคุมสินค้าและตลาดการค้าของที่นี้ ทั้งเป็นคนกำหนดราคาสินค้าของที่นี้ได้รับทรัพย์สมบัติจากที่นี้ แล้วไหลไปยังต้าหมิง ขณะเดียวกันภายใต้การสัมผัสของชาวต้าหมิง นำมาซึ่งอารยธรรมและความมั่งคั่งให้กับชาวบ้านของประเทศเล็กๆแห่งนี้ อื่นๆไม่เอ่ยถึงเพียงเรื่องที่พ่อค้าต้าหมิงลงทุนเปิดร้านรวงต่างๆในที่นี้ไม่ทราบสร้างโอกาสทำกำไรให้กับผู้คนท้องถิ่นเท่าใด ยิ่งอย่าว่าแต่การตัดถนนสร้างสะพานมีส่วนเอื้อประโยชน์แก่ทุกคนแม้แต่วังที่ประทับของไปหลี่มิสุลาก็เป็นพ่อค้าชาวจีนจัดสร้างให้เนื่องเพราะในท้องถิ่นไม่มีสถาปนิกที่สูงเยี่ยมพ่อค้าที่ได้รับมอบหมายจึงส่งเรือกลับประเทศไปรับช่างแรงงานมาเจิ้งเหอจางซีถงรวมทั้งขุนนางบุญแม่ทัพบูจำนวนมากถูกขุนนางของม่านลาเจียเชิญไปดื่มสุราร่วมงานเลี้ยงเนื่องเพราะเสี่ยสินต้องปกปิดศักดิ์ฐานะไม่ต้องร่วมงานเลี้ยงประเภทนี้กลับสร้างความปลอดโปร่งโล่งใจแก่มัน เช้าวันนี้เสี่ยสิน ชวนซูอิงกับถังไส้เอ๋อเหยียบย่างสู่พื้นดินของมาลาเจียโดยมีไพร่พลฐานที่มั่นก่อแก่งคู่กับคนในขบวนมังกรซ่อนลอบคุ้มกันเป็นการลับ นี่เป็นวันที่สี่ที่กองเรือต้าหมิงมาถึงม่านลาเจียแล้วหากว่าเจี้ยนเหวินฮ่องเต้ทรงหลบหนีลงใต้จริงๆเป็นไปไม่ได้ที่พระองค์จะพำนักอยู่ที่นี้พระองค์เฉกเช่นนกหวาดเกาทัน เห็นหญ้าไม้เป็นทหารที่นี้อยู่ใกล้กับต้าหมิงไปแล้วดังนั้นกองเรือของต้าหมิงมุ่งตรงมายังที่นี้เสี่ยสินก็ไม่ได้นำไพร่พลฐานที่มั่นก่อแก่งคู่ปลอมเป็นโจรสลัดเข็นฆ่ามา ด้วยขีดความสามารถในการรบของต้าหมิงตอนนี้ เพียงจัดเรือไม่กี่ลำ ส่งกำลังพลไม่กี่ร้อยนายก็ยึดสถานที่นี้ได้ หากว่าฐานที่มั่นก่อแก่งคู่เข็นฆ่ามาจริงๆคงขู่ขวัญเหล่าสหายของที่นี้จนแตกกระเจิงแล้ว ตอนนี้พ่อค้าต้าหมิงลงหลักปักฐานในที่นี้ หากว่ามีคนซุกซ่อนอยู่ที่นี้ก็ไม่สามารถซ่อนตัวอีกต่อไป ดังนั้นเสี่ยสินไม่ได้กำหนดม่านลาเจียเป็นเป้าหมายของการสืบเสาะค้นหา แต่เมื่อมาแล้วก็เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจสักครา ไม่ว่าชาติภพไหน นี่เป็นครั้งแรกที่มันมาถึงหนันหยาง ยามนี้กิจการค้าขายของแว่นแคว้นแถบหนันหยางยังไม่คึกคัก เนื่องเพราะสำหรับกับหนันหยาง สถานที่รองรับสินค้าที่ใหญ่ที่สุดคือต้าหมิง แต่นับแต่ปฐมกษัตริย์ ราชวงศ์หมิงขึ้นครองราชย์ก็ปิดกั้นการค้าของต่างประเทศทำให้การค้าที่นี้ซบเซา ยังไม่เทียบเท่ากับยุคราชวงศ์สองและมองโก ขณะเดียวกันยุคแห่งการเดินเรือของชาวโอโจหรือยุโรปยังไม่มาถึงที่ผ่านมาผู้ครองความยิ่งใหญ่ด้านการค้าขายทางทะเลล้วนเป็นชาวอาลาปอหรืออาหรับ แต่ว่าชาวอาลาปอเพียงผ่านมาเป็นครั้งคราว ศูนย์กลางทางการค้าด้านตะวันออกของพวกมันรวมตัวอยู่ที่เมืองชายฝั่งทะเลของอินตู้เช่นกูหลีเป็นต้นซึ่งปัจจุบันอยู่ทางชายฝั่งทะเลตะวันตกของอินเดีย ก่อนนี้เจิ้งเหอแม้แล่นเรือสู่ซีหยางขากลับยังจัดซื้อสินค้าจากประเทศต่างๆของหนันหยางไปเป็นจำนวนมากแต่จะอย่างไรไม่ใช่การค้าแบบถาวรดังนั้นการค้าหลักของหนันหยางในตอนนี้ยังคงเป็นการค้าของเถื่อนเมื่อค้าของเถื่อนต้องมีกำลังติดอาวุธจึงรอดพ้นจากการปล้นชิงของโจรสลัดกลุ่มค้าของเถื่อนติดอาวุธไม่ได้อยู่ใต้ตัวบทกฎหมายดังนั้นเมื่อสบโอกาสพวกมันจะแปลสภาพเป็นโจรสลัดเพียงแต่พวกมันไม่ใช่โจรสลัดถ่ายเดียวหากแต่เป็นทั้งโจรสลัดกับคนค้าของเถื่อน ในคนเหล่านี้ผู้ที่มีขุมกำลังกล้าแข็งที่สุดคือเจ้าสมุทรเฉินจูอี้ เฉินจูอี้เป็นชาวแต้จิ๋วมณฑลกวางตุ้ง ในรัชสมัยหงอู่มันลงสู่หนันหยางเป็นโจร ใช้เวลา 20 ปีทะยานขึ้นเป็นหัวหน้ากองโจรสลัดที่กล้าแข็งที่สุดในแถบหนันหยาง เคยมีเรือรบนับร้อยลำ สมุนนับหมื่นคนถือว่าสยบแคว้นเล็กแคว้นน้อยแถบหนันหยางได้ ดังนั้น บางประเทศในหนันหยางยอมจิ้มกล้องให้แก่มหาโจรผู้นี้เพื่อแลกกับความปลอดภัยต่อมาเฉินจู่อี้คิดขยายอิทธิพลไปยังหวงไห่ทะเลเหลืองกับตงไห่ทะเลบุรพาตอนนั้นราชสำนักพอดีส่งหลี่จิงหลงเทียเสวียนและเสี่ยสิน มากวาดล้างโจรสลัดตงไห่เสี่ยสินเกลี้ยกล่อมฝูงโจรก่อแข่งคู่ยอมจำนนสุดท้ายเฉินจู่อี้ขโมยไก่ไม่สำเร็จขาดทุนเม็ดข้าวไปกำมือสูญเสียเรือรบหลักไปหลายสิบลำหลังจากนั้นยงเล่อฮ่องเต้ขึ้นครองราชย์ เปิดท้องทะเลอย่างมีเงื่อนไข ทั้งขยับขยายทัพเรือภายใต้การโจมตีของผู้บัญชาการทัพเรือฮกเกี้ยนขุมกำลังของเฉินจูอี้ต้องหดตัวลง เฉินจูอี้ยามอับจนปัญญาได้แต่มายังซันฝอฉีซึ่งปัจจุบันเป็นประเทศอินโดนีเซีย เข้าร่วมกับประเทศป๋อหลินปัน เป็นแม่ทัพของราชสำนักหลังจากที่พระราชาป๋อหลินปันสวรรคต มันผ่านรวบรวมสมัครพรรคพวกควบคุมเหล่าขุนนางตั้งตนขึ้นเป็นอ๋องจากโจรสลัดขึ้นเป็นอ๋องเฉินจูอี้ถือเป็นตำนานบทหนึ่งแล้วหากว่าเรื่องราวยุติแต่เพียงนี้เฉินจูอี้อาจกลายเป็นตำนาน ฟังว่าในสมัยราชวงศ์ถังอาคันตุกะเคราคลึ้มช่วงชิงแผ่นดินกับหลี่ซื่อหมินพบกับความพ่ายแพ้ จึงนำกำลังสู่นั้นหยางตั้งตนเป็นอ๋องแต่นั่นเพียงเป็นคำเล่าลือสมัยราชวงศ์ถังการค้าทางทะเลเจริญรุ่งเรือง แต่หลังจากนั้นไม่พบหลักฐานว่ามันขึ้นเป็นอ๋องที่นั้นหยาง แต่เฉินจูอี้เป็นอ๋องของแคว้นหนึ่งจริงๆจนใจที่มันทราบข่าวเจิ้งเหอแล่นเรือสู่ซีหยางอีกครั้ง อ๋องที่ยังไม่ละทิ้งนิสัยโจรสลัด จึงเกิดความละโมบขึ้น ตำนานของมันจึงสิ้นสุดแต่เพียงนี้ครั้งก่อนที่เจิ้งเหอแล่นเรือกลับจากซีหยางมันยังไม่ใช่อ๋องแคว้นป๋อหลินปันเพียงยุยงให้พระราชาส่งเครื่องบรรณาการต่อต้าหมิงกองเรือที่ส่งเครื่องบรรณาการย่อมเป็นกองเรือส่วนตัวของมัน เพียงปักธงของแคว้นป๋อหลินปันเท่านั้น ขณะที่กองเรือของเฉินจู่อี้แล่นออกจากท่ากลับเป็นเรือที่ว่างเปล่า มันไม่จัดหาเครื่องบรรณาการแม้สักชิ้นเดียว หากแต่เดินเรือพลางปล้นชิงพลางปล้นได้อันใดก็ถวายสิ่งนั้นขุนนางบุญที่กล่าวโทษว่า สิ่งของบรรณาการไม่มีราคาค่างวดแม้แต่น้อยเป็นสิ่งของบรรณาการของคนผู้นี้เอง เมื่อขากลับมันก็ไม่อยู่นิ่งหากปล้นชิงกลับไปตลอดทาง ตอนนี้พระราชาแห่งแคว้นสวรรคตเฉินจูอี้จึงกระชากราชโอรส ของพระราชาลงจากบัลลังก์ตั้งตนเป็นอ๋องเอง เมื่อกองเรือต้าหมิงหยุดแวะที่เมืองจันเฉิงข่าวคราวก็แพร่กระจายไปถึงแคว้นต่างๆทางใต้โดยเฉพาะทูตต้าหมิงประกาศต่อพระราชาจันเฉิงว่านับแต่นี้จะเปลี่ยนการค้าขายผ่านทางถวายเครื่องบรรณาการเป็นค้าขายโดยเสรีข่าวคราวที่น่ายินดีแพร่กระจายเร็วกว่าเดิมแม้แต่เฉินจูอี้ก็ได้รับข่าวที่แน่ชัดทรัพย์สินในกองเรือต้าหมิงมีค่ามหาศาลประการสำคัญยิ่งกว่าก็คือความสามารถในการเดินเรืออย่างต่อเนื่อง ตลอดจนสมรรถนะในการสู้รบของกองเรือต้าหมิง หากว่าเรือรบเหล่านี้ตกอยู่ในมือมัน หลังจากที่เฉินจูอี้ขึ้นเป็นอ๋องแห่งแคว้น แง่มุมในการใคร่ครวญก็ต่างกับการก่อน มันคิดสร้างประเทศตนเองเป็นแว่นแคว้นที่หนึ่งแห่งหนันหยางแต่ว่ามันไม่มีปัญญาต่อเรือรบเช่นทัพเรือต้าหมิง หลังจากที่เฉินจูอี้ใคร่ครวญอย่างจริงจังก็ตัดสินใจปล้นชิง เมื่อเหล่ามหาเสนาบดีและแม่ทัพใหญ่ ซึ่งจำเดิมเป็นโจรสลัดพอได้ฟังความคิดเห็นของผู้นำตนเองล้วนแตกตื่นจนอ้าปากค้างนี่เป็นการใช้ขายุงก่อเกี่ยวคชสารใหญ่หรือ ในความเคลือบแคลงสงสัยของเหล่าสมุนบริวารเฉินจูอี้กล่าวอย่างกระหยิ่มว่ากองเรือต้าหมิงมีผู้คน 30,000 กว่าคนแล้วจะเป็นไรในผู้คน 30,000 กว่าคนนี้ มีทั้งลูกเรือทั้งช่างฝีมือทั้งสตรียังมีคนเล่นงิ้วคนเลี้ยงม้าคนปลูกผักคงเหลือไพร่พลอีกสักเท่าใดอีกประการทัพเรือของต้าหมิงเป็นกองกำลังประจำหนองบึง ไหนเลยเคยออกทะเลไหนเลยเปรียบเทียบกับพวกเราที่มีชีวิตอยู่กลางทะเลได้ยังมีเราผู้เป็นอ๋องไม่ได้บอกว่าจะใช้กำลังเข้าตีหักหรือว่าพวกเราไม่รู้จักช่วงชิงด้วยปัญญา มันกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่าเราผู้เป็นอ๋องตกลงใจว่าจะเปิดเผยศักดิ์ศรีของเราต่อทัพเรือต้าหมิงจากนั้นแซงยอมจำนนสมุนของมันทวนคำว่า แซงยอมจำนนหรือ มีผิด แซงยอมจำนนล่อให้ทัพหมิงเข้าสู่อ่าวเรือของพวกมันมีขนาดใหญ่เกินไปพอเข้าสู่ปากอ่าวจะเคลื่อนไหวเชื่องช้าพวกมันไม่คุ้นกับพื้นที่อีกทั้งเผชิญการจู่โจมอย่างไม่คาดหมาย <laughs> สมุนผู้หนึ่งกล่าวถามขึ้นว่า ทัพหมิงจะหลงกลหรือ เฉินจู่อี้แค่นหัวเราะกล่าวขึ้นว่า <laughs> เราผู้เป็นอ๋องสืบทราบมาอย่างแน่ชัดทูตของพวกมันเป็นขันทีผู้หนึ่ง ผู้ช่วยทูตเป็นขุนนางบุญกรมพิธีการขันทีนับเป็นตัวอะไรส่วนขุนนางบุญนอกจากโคลงศีรษะรำพึงลำพันยังเข้าใจอันใด <laughs> กล่าวพลางก็ผุดลุกขึ้นยกเท้าเหยียบราชบัลลังก์ประกาศว่า พี่น้องทั้งหลายคึกคักเข้มแข็งกว่านี้ พวกเรา3 ปีไม่เปิดร้านเปิดร้านกินได้3 ปีหลังจากค้าขายรายนี้สำเร็จ ทอดตาทั่วนั้นอย่างผู้ใดกล้าเป็นศัตรูกับพวกเรา <laughs> พยัคฆราชซ่อนเล็บภาค2จบเล่ม14